สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อนักวิทยาศาสตร์คลั่งใช้พลังงานด้านลบของมนุษย์ รวมกับพลังงานความร้อนที่ไหลเวียนอยู่ทั่วทั้งโลก จนก่อกำเนิดเป็นไคจูอสูรยักษ์เหล่าเด็กๆและมอนสเตอร์จึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องโลกกับ Jellyfish Eyes เรื่องราวจะสนุกสุดมันและซาบซึ้งขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับณเมืองแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ มาซาชิกับคุณแม่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ มาซาชิดูเศร้าเพราะเขาเพิ่งสูญเสียคุณพ่อ แต่ชีวิตยังต้องก้าวต่อไปข้างหน้า เราจะต้องสู้และผ่านมันไปให้ได้ วันต่อมาหลังจากพามาซาชิไปสมัครเรียนแล้ว คุณแม่ก็ออกไปทำธุระ และบอกให้มาซาชิกลับไปรอที่บ้าน แต่พอเข้ามาในบ้านมาซาชิก็ต้องช็อก เพราะบนพื้นเต็มไปด้วยห่อขนมที่กินแล้ว ทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่เต็มบ้าน ทันใดนั้นลังใส่ขนมก็บินมาหามาซาชิ มาซาชิคว้าลังไว้ มีบางอย่างดุกดิกอยู่ในลังด้วย พอเปิดลังดูปุ๊บ มาซาชิก็เจอกับเจ้านี่ มันเป็นตัวอะไรไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ สิ่งที่เขมือบขนมจนหมดบ้าน คือเจ้านี่ไม่ผิดแน่ มาซาชิเรียกมันว่าคุราเงะ โดยมาซาชิก็พาคุราเงะออกไปข้างนอก ก่อนที่คุณแม่จะมาเห็นเข้า มาซาชิมาที่ศาลเจ้า และพาคุราเงะออกมาเล่น คุราเงะดูเหมือนแมงกะพรุนที่บินได้ เขาดูเป็นมิตรและชอบกินขนมมากๆ การที่ได้อยู่กับคุราเงะช่วยเยียวยาจิตใจมาซาชิทำให้เขาลืมเรื่องเศร้าที่สูญเสียคุณพ่อ เวลาต่อมาที่โรงเรียน วันนี้เป็นวันที่มาซาชิย้ายมาเรียนวันแรก ในขณะที่อาจารย์กำลังสอนอยู่นั้น มาซาชิก็เหลือบไปเห็นมอนสเตอร์ตัวเล็กออกมาจากกระเป๋าเพื่อนๆ ไม่ได้มีตัวเดียวด้วย แต่ออกมาวิ่งกันเต็มห้อง ทุกคนมีอุปกรณ์ที่ดูเหมือนมือถือหรือธรรมก๊อตใช้ควบคุมเหล่ามอนสเตอร์ให้สู้กันได้ด้วย เพื่อนในห้องใช้มอนสเตอร์มารังแกมาซาชิ แต่แล้วทันใดนั้นคุราเกะก็ออกมาช่วย คุราเงะเคลื่อนไหวและต่อสู้เองได้ ไม่จำเป็นต้องมีธรรมก๊อตคอยบังคับ คุราเงะพุ่งเข้าประชิดและจับเจ้ายูปี้ซูเปล็กจนลงไปนอนกลิ้ง ยูปี้เป็นมอนสเตอร์ของทัตสึยะ เป็นมอนสเตอร์ที่เก่งที่สุดในห้อง แต่ก็สู้คุราเงะไม่ได้ มันทำให้ทัตสึยะโกรธมาก ต่อมาเย็นวันนั้น มาซาชิกลับมาที่บ้านแล้วก็เจอนานาโอโตะ นานาโอโตะอาศัยอยู่ที่เมืองนี้อยู่ก่อนแล้ว เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ และตึกตรงนั้นคือศูนย์วิจัยของเขา นาโอโตะกำลังทำการทดลองบางอย่างที่เป็นความลับ เป็นการทดลองที่อันตรายมาก โดยนาโอโตะก็เหลือบไปเห็นคุราเงะในกระเป๋าของมาซาชิ มาซาชิมีเฟลนด้วยหรือเนี่ย เฟลนก็คือคำที่เหล่านักวิทย์ใช้เรียก monster ผมจะเรียกเหล่า monster ว่าเฟลนนะครับ โดยการทดลองของนาโอโตะนั้น คือการเปลี่ยนความรู้สึกเชิงลบของมนุษย์ให้กลายเป็นพลังงาน ความรู้สึกเชิงลบก็คือความเสียใจ ความผิดหวัง ความสูญเสีย ความโศกเศร้าเป็นต้น นาโอโตะและกลุ่มนักวิทย์ทดลองจนสามารถเปลี่ยนความรู้สึกเหล่านี้เป็นพลังงานเชิงลบ และนำมันไปผสมผสานกับเวทมนต์คาถา หลอมรวมพลังงานเชิงลบเข้ากับพลังงานความร้อนที่ไหลเวียนอยู่ทั่วทั้งโลก จนก่อให้เกิดเป็นเหล่า monster หรือเฟลนนั่นเองครับ เหล่านักวิทย์สร้างเครื่องควบคุมเฟลนที่หน้าตาเหมือนธรรมก๊อตและเอาไปแจกให้เด็กๆในเมืองนี้ โดยเหล่าเด็กๆก็เริ่มใช้เฟลนมาแข่งต่อสู้ เพื่อมาดวลกันว่าเฟลนของใครแข็งแกร่งที่สุดกันแน่ สนามประลองอยู่ที่ศาลเจ้า ในขณะที่กำลังประลองกันอยู่นั้น มาซาชิก็โผล่มา ก่อนหน้านี้เฟลนของทัตสึยะโดนคุราเงะอัดจนน่วม ทัตสึยะจึงสั่งให้ทุกคนรุมแกล้งมาซาชิ โดยคุราเงะก็ดันหายไปไหนก็ไม่รู้ ในขณะที่มาซาชิกำลังโดนแกล้ง เฟลนหมายักษ์กับคุราเงะก็โผล่มาช่วย เหล่าเด็กๆสั่งเฟลนให้รุมโจมตีหมายักษ์ แต่ก็โดนอัดจนลอยกันไปคนละทิศ พวกเฟลนจึงหันไปเล่นงานคุราเงะ แต่ขนาดสองรุมหนึ่งยังเอาชนะคุราเงะไม่ได้ เจ้าชิมอนและเจ้ายูปี้โดนคุราเงะอัดจนหมดสภาพ เหล่าเด็กเกลียนเห็นดังนั้นจึงพากันเผ่นหนีไปหมดแล้ว โดยเฟลนหมายักษ์ตัวนี้ชื่อลักโซ มันเป็นเฟลนของซากิ จริงๆแล้วซากิเธอไม่ชอบการต่อสู้ แต่เธอเห็นมาซาชิกำลังโดนรุมแกล้ง เธอจึงเข้ามาช่วย ต่อมาในคืนนั้น ซากิกับมาซาชิก็มาเดินเที่ยวที่ศูนย์วิจัย เพราะมีร้านขายขนมมาเปิดที่ลานกว้างตรงศูนย์วิจัยเพียบ และก็มีลัทธิที่รวมตัวกันเพื่อมาต่อต้านการทดลองของศูนย์วิจัยด้วย โดยแม่ของซากิก็คือหนึ่งในนั้น คุณแม่พยายามบังคับให้ซากิเข้าร่วมกับลัทธิ แต่ซากิไม่ยอมเข้าร่วม มาซาชิเห็นดังนั้น เขาจึงคว้ามือซากิแล้วพาเธอหนี มาซาชิพาซากิหนีมาแอบในศูนย์วิจัย มาซาชิบอกว่าอยู่ที่นี่ปลอดภัยแน่ เพราะน้าของเขาทำงานอยู่ที่นี่ โดยพวกมาซาชิก็เดินดูอะไรไปเรื่อย จนเดินมาเจอวงแหวนเวทที่ใช้สร้างเฟลน ด้วยความอยากรู้ มาซาชิเดินเข้าไปในวงเวท ทันใดนั้น วงแหวนเวทก็สูบเอาความรู้สึกเชิงลบจากตัวมาซาชิ แล้วแปลเปลี่ยนเป็นพลังงาน มาซาชิเพิ่งสูญเสียคุณพ่อทำให้เขามีความรู้สึกเชิงลบที่สูงมาก มันจะแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานเชิงลบที่มหาศาลในระดับที่สามารถสร้างเฟลนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาได้ แต่แล้วคุณนาก็ลากตัวมาซาชิออกมาจากวงแหวนเวท และบอกให้ซากิกับมาซาชิรีบหนีไปจากที่นี่ ความรู้สึกเชิงลบในตัวมาซาชิเป็นพลังงานที่เหล่านักวิทย์ตามหามานานแล้ว ความรู้สึกเชิงลบที่เต็มเปี่ยมขนาดนี้จะให้กำเนิดเฟลนที่แข็งแกร่งที่สุดแน่ๆ แต่คุณนะไม่อยากพามาซาชิมายุ่งเกี่ยวกับการทดลองที่อันตรายแบบนี้ คุณน้าจึงไม่เห็นด้วย เหล่านักวิทย์คนอื่นๆ จึงจับตัวคุณน้าพาเขาไปขังไว้ และคิดหาวิธีทดลองกับมาซาชิ เวลาต่อมาหลังจากเรียนว่ายน้ำมาซาชิก็โดนพวกเด็กเกรียนตามมาแกล้ง แถมยังพาคุราเงะไปซ่อน พวกเด็กเกรียนจับคุราเงะยัดใส่ตู้ และสั่งเฟลนให้กระหน่ำโจมตีตู้จนยับยุยี่ จนคุราเงะบาดเจ็บสาหัสมากและออกมาจากตู้ไม่ได้ โดยคุณครูก็โผล่มาและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว พวกเด็กเกรียนจึงโดนทำโทษและโดนดุกันทั่วหน้า หลายวันต่อมามาซาชิหายดีแล้ว เขาออกตามหาคุราเงะออกตามหาไปทุกที่แต่ก็ไม่พบ มันทำให้เขาเสียใจมาก เป็นเวลาเดียวกับที่ซากิโผล่มา เธอบอกว่ากำลังจะมีการจัดประลอง Battle Royale ที่ศูนย์วิจัย เฟลนที่ชนะจะได้รับพลังงานเพิ่มทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ซากิเธอเกลียดการต่อสู้ ซึ่งการประลองนี้จะต้องมีเฟลนบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ซากิจึงจะไปที่นั่นเพื่อหาทางหยุดการประลอง อีกด้านหนึ่งที่ศูนย์วิจัย แม้จะมีเด็กเพียงสามคนเท่านั้นที่มาประลอง แต่เด็กสามคนนี้ก็เก่งที่สุดในเมืองแล้ว โดยเจ้ายูปี้กับชิมอนจะ tag team กันสู้กับโกโกะสาว maid สุดคาวาอี้ โกโกะแข็งแกร่งมาก แถมเด็กที่ control เธอนั้นยังเป็นเด็กอัจฉริยะที่เล่นเกมเก่งโคตรๆยูปี้กับชิมอนโจมตีไม่โดนเลยสักครั้ง เป็นได้แค่กระสอบทรายให้โกโก้กระทืบ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและรุนแรงมาก จนกำแพงศูนย์วิจัยถล่มลงมาแล้ว โดยซากิก็เรียกล็อกโซ่ให้เอาตัวไปแบกกำแพงไว้เพื่อช่วยชีวิตชาวบ้าน และบอกให้มาซาชิรีบไปหยุดการประลองเร็วเข้า อีกด้านหนึ่งที่ลานประลอง ยูปี้กับชีมอนก็โดนอัดจนลิ้นห้อย โดยโกโก้ก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าโจมตีซ้ำจนพวกยูปี้กระเด็นออกจากลานประลอง และไม่สามารถสู้ต่อได้ โกโก้เป็นฝ่ายชนะ เป็นเวลาเดียวกับที่มาซาชิโผล่มา โดยพวกทัศยะก็กล่าวขอโทษที่พวกเขาแกล้งมาซาชิก่อนหน้านี้ โดยการประลองที่จัดขึ้นเป็นแผนล่อมาซาชิมาที่นี่ เพราะเหล่านักวิทย์ต้องการพลังงานด้านลบในตัวมาซาชิ พวกนักวิทย์มีเฟลนที่แปลงร่างได้ มันแปลงกลายเป็นตัวขุนนา แล้วจับมาซาชิให้ไปอยู่ในวงแหวนเวท และทำการสูบเอาพลังงานด้านลบในตัวเขา โดยมาซาชิก็ตะโกนเรียกคุเรงะ คุเรงะจึงตื่นขึ้น เขาทะลวงออกมาจากตู้ แล้วพุ่ง speed บินตรงไปหามาซาชิ คุเรงะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่สูงมาก พริบตาเดียวเขาก็มาถึงศูนย์วิจัย แล้วพุ่งโจมตีเฟลนที่เลียนแบบขุนนาจนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง แต่มันสายไปแล้ว พลังงานด้านลบที่ถูกสูบออกจากตัวมาซาชิกำลังก่อตัวเป็นไคจูยักษ์ โดยโกโกะก็เหวี่ยงเจ้าเฟลนเลียนแบบเข้าไปในปากเจ้าไคจูทำให้มันยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เจ้าไคจูลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า มันไปหลอมรวมกับพลังงานความร้อนที่ไหลเวียนอยู่ทั่วทั้งโลก ก่อนจะดิ่งลงมากระแทกพื้นแล้วกลายร่างเป็นไคจูหนอนยักษ์ ผู้คนหวาดกลัวต่างพากันเผ่นหนีสุดชีวิต เป็นไปตามที่เหล่านักวิทยาศาสตร์วางแผนไว้ พวกเขากะจะใช้ไคจูยักษ์ทำลายล้างประเทศ เพื่อทำลายระบอบการปกครองเก่าๆ และสร้างประเทศใหม่ในแบบที่พวกเขาคิดว่าถูกต้อง ไคจูหนอนยักษ์กวาดสายตามองไปรอบๆ มันคำรามลั่นก่อนจะอ้าปากกว้าง แล้วงับตึกจนพังพินาศ มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยราวเหล็กก็ดันไปเกี่ยวติดกับเขี้ยวไคจู และมันดันเกี่ยวซากิติดไปด้วย มันอันตรายมาก เธออาจจะตกลงมาตุยได้ เจ้าไคจูคำรามลั่น มันกำลังเดินตรงไปในเขตเมือง ทางด้านซากิเธอกำลังจะตกแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่มาซาชิกับคุเรงะทะยานขึ้นฟ้าบินตรงไปหาเจ้าหนอนยักษ์ โดยพวกทัศยะก็โทรไปหาเพื่อนๆในห้อง ให้มองออกไปนอกหน้าต่างเร็วเข้า พอทุกคนมองออกไปปุ๊บ ก็เห็นเจ้าไคจูหนอนยักษ์ที่กำลังเดินตรงมาทางโรงเรียนแล้ว ทัศยะบอกให้ทุกคนรีบนำเฟลนออกมาช่วยสู้ หากทุกคนรวมพลังกันละก็จะต้องกำจัดมันได้แน่ ทางด้านมาซาชิก็บินตรงไปที่ปากเจ้าหนอนยักษ์และพยายามคว้าตัวซากิ เป็นเวลาเดียวกับที่เหล่าเฟลนมาถึงแล้ว และช่วยกันโจมตีหนอนยักษ์ โดยมานาโตะบอกว่าเราจะโจมตีสเปะสปะไม่ได้ เราจะต้องเคลื่อนไหวและโจมตีพร้อมกันเท่านั้น จึงจะโจมตีมันเข้า มานาโตะจะคอยบอกจังหวะ และบอกให้ทุกคนโจมตีพร้อมเขา มันได้ผลนะ แต่มันก็ทำให้เจ้าหนอนยักษ์ยิ่งคลุ้มคลั่ง หนอนยักษ์สะบัดหัวอย่างบ้าคลั่ง จนซากิตกลงมาแล้ว โดยมาซาชิก็คว้าตัวเธอเอาไว้ได้ และลงถึงพื้นโดยสวัสดิภาพ เป็นเวลาเดียวกับที่ขุนนาขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่า จุดอ่อนของไคจูหนอนยักษ์คือลูกแก้วที่อยู่ตรงหัว หากลูกแก้วโดนทำลายทิ้ง หนอนยักษ์ก็จะตุยเย่ แต่มันมีความเสี่ยงที่เฟลนของทุกคนจะโดนทำลายไปด้วย แต่พวกมาซาชิก็ไม่มีทางเลือกจะต้องกำจัดเจ้าหนอนยักษ์ให้ได้ มาซาชิกับคุราเงะทะยานขึ้นฟ้า บินตรงไปหาเจ้าหนอนยักษ์ โดยเฟลนของเหล่าเด็กๆก็กำลังต่อสู้กับเจ้าหนอนยักษ์อย่างไม่ยอมแพ้ มานาโตะบอกให้ทุกคนรวมพลังปล่อยหมัดเสยปลายคางหนอนยักษ์ เป็นเวลาเดียวกับที่มาซาชิมาถึงและเหวี่ยงเหล็กโจมตีลูกแก้ว ที่เป็นขุมพลังชีวิตของหนอนยักษ์ ทันทีที่ลูกแก้วถูกทำลาย ร่างกายของหนอนยักษ์ก็ค่อยๆแหลกสลาย และมันกำลังดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่แถวนั้น มาซาชิจับมือคุราเงะไว้ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุราเงะให้โดนดูดเข้าไปด้วย แต่สุดท้ายคุราเงะและเฟลนของเราเด็กๆก็โดนดูดเข้าไปจนได้ แล้วก็ได้แหลกสลายหายไปพร้อมกับเจ้าหนอนยักษ์เหล่าเด็กๆเสียใจมากที่เฟรนของพวกเขาจากไปอย่างไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว มาซาชิเองก็เจ็บปวดใจมาก ในขณะที่ทุกคนกำลังร้องไห้ เด็กอัจฉริยะ คนที่เป็นเจ้าของโกโกะ maid สาวสุดคาวาอี้ก็โผล่มา ที่ผมบอกว่าเจ้าหนูนี่อัจฉริยะ เพราะเขาสามารถ teleport เฟรนของทุกคนที่โดนดูดไปเมื่อตะกี้ให้กลับมาได้ กลับมาครบทุกตัวเลยด้วย ยกเว้นเจ้าหนอนยักษ์ตัวเดียวนะ และเรื่องราวก็จบแบบ happy ending ความเดิมจากตอนที่แล้ว กลุ่มนักวิทยาศาสตร์บ้าคลั่งสูบเอาพลังงานเชิงลบในตัวมาซาชิ และนำมันไปสร้างไคจูหนอนยักษ์ตัวใหญ่คับโลกเหล่าเด็กๆผนึกกำลังช่วยกันสู้ จนในที่สุดก็สามารถกำจัดไคจูหนอนยักษ์ได้ จากเหตุการณ์นี้มีผู้คนบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก และสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ทางภาครัฐจึงสรุปและเหมารวมกันว่าเฟลนคือ monster ที่เป็นอันตรายจำเป็นต้องกำจัดทิ้ง ภาครัฐจึงก่อตั้งหน่วย Riot Police นำกำลังบุกมาที่โรงเรียน และจับเฟลนของเหล่าเด็กๆ เฟลนต่างพากันเผ่นหนีสุดชีวิต แต่สุดท้ายก็โดนจับไปจนหมดเกลี้ยง แม้แต่ล็อกโซ่เฟลนหมายักษ์ก็โดนสูบพลังจนกลายเป็นหมาน้อย และโดนจับไปแล้ว ในขณะเดียวกันทางตำรวจก็ได้รับแจ้งว่ามีคนพบเห็นเฟลนแมงมุมยักษ์ทำรังอยู่ในโกดังร้างไม่ไกลจากจุดนี้ ตำรวจจึงกระจายกำลังเข้าปิดล้อม และบุกเข้าไปในโกดังร้าง และสิ่งที่อยู่ในโกดังคือไคจูปริศนาตัวใหญ่ยักษ์ มันเอาลังกระดาษปิดบังตัวไว้ ตำรวจจึงดูไม่ออกว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ ไคจูเหวี่ยงตำรวจทิ้ง ก่อนจะยิงสลิงกระจายไปทั่ว และพุ่งทะลุเพดานตึกออกไปแล้ว เวลาต่อมาหลังจากนาโอโตะออกจากกลุ่ม เหล่านักวิทยาศาสตร์คลั่งก็ก่อตั้งกลุ่มใหม่ คือกลุ่ม Black Fox โดยคนที่เป็นบอสใหญ่ของกลุ่มนี้คือฮิคารุและด็อกเตอร์อามามิยะ การสร้างไคจูยักษ์และใช้ไคจูทำลายประเทศ ยังคงเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขา แต่การจะทำแบบนั้นได้จำเป็นต้องใช้พลังงานเชิงลบที่มหาศาลมากๆ และมันมีอยู่ในตัวมาซาชิ ฮิคารุจึงส่งเจ้าโคโรไปตามหามาซาชิ จนในที่สุดก็เจอตัวเขา ฮิคารุแข็งแกร่งกว่าคนปกติหลายเท่า แต่งานนี้ก็ไม่ได้กินหมูอย่างที่คิด เพราะนานาโอโตะโผล่มาช่วยมาซาชิ แถมนาโอโตะยังมาพร้อมนีนะกับอันนะ สองหุ่นรบปัญญาประดิษฐ์สุดคาวาอี้ที่แข็งแกร่งโคตรๆสองหุ่นรบบุกเข้าปะทะกับฮิคารุ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและสูสีมาก นีนะกับอันนะแข็งแกร่งเกินกว่าที่ฮิคารุคาดการไว้ปะทะตรงๆไม่ได้ ฮิคารุจึงใช้พลังเข้าช่วย แต่นีนะกับอันนะก็ป้องกันได้ ทั้งสองฝ่ายบินขึ้นไปต่อยกันบนท้องฟ้า สองหุ่นรบผนึกกำลังลังกาหลังเตะขาคู่ใส่ฮิคารุจนหมดสภาพ นีนะกับอันนะเป็นฝ่ายชนะ และก็พามาซาชิขึ้นรถและหนีไปได้ เวลาต่อมาเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น กลุ่มแบล็กฟ็อกขโมยเหล่าเฟลนที่หน่วยไรออตโปลิสจับมาก่อนหน้านี้ แถมยังจับตัวเด็กๆไปด้วย พวกแบล็กฟ็อกทำการสูบเอาพลังงานเชิงลบจากตัวเด็กๆ เพื่อใช้สร้างไคจูขนาดยักษ์และแข็งแกร่งที่สุดในโลก ทางด้านพวกนาโอโตะก็ตามสืบจนพบฐานทัพของกลุ่มแบล็กฟ็อกมันคือชิกุแรตเป็นฐานทัพลับที่อยู่ใต้ดิน เฟลนและพวกมาซาชิถูกจับไปที่นั่น ชิกุแรตมีอุโมงค์ระบายอากาศเป็นจำนวนมาก พวกนาโอโตะจะบุกเข้าไปทางอุโมงค์พวกนี้ โดยนีนะกับอันนะก็จะไปด้วย ทุกคนจำไคจูแมงมุมยักษ์ที่ตำรวจเจอในโรงงานร้างกันได้ไหมครับ แท้จริงแล้วเจ้าไคจูตัวนั้นคือทารุคุเนะหุ่นยนต์แมงมุมของนีนะกับอันนะ และเมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อม พวกนาโอโตะก็บุกเข้าไปในฐานแบล็กฟ็อก นาโอโตะกับอิกะใส่ชุดสูทติดจรวดไอพ่นพุ่ง speed ในความเร็วที่สูงมาก แต่ในอุโมงค์ระบายอากาศนี้ก็มีหุ่นยนต์คอยเฝ้า อิกะโดนหุ่นยนต์โจมตี นาโอโตะคว้าตัวเธอไว้ แล้วกระหน่ำยิงใส่หุ่นยนต์จนระเบิดตูม พวกแบล็กฟ็อกรู้แล้วว่ามีผู้บุกรุก อุโมงค์กำลังจะถูกปิด โดยพวกนาโอโตะก็เร่ง speed เต็มที่ จนในที่สุดก็เข้ามาในฐานแบล็กฟ็อกได้ ทางด้านนีนะกับอันนะที่กำลังขับทาราคุเนะก็บุกเข้ามาได้อย่างราบรื่น โดยในขณะที่พวกนาโอโตะกำลังช่วยเด็กๆนั้นนีโร่กับแบลนชีก็โผล่มา มันคือไคจูที่ได้รับมอบหมายให้กำจัดผู้บุกรุก นีโร่กับแบลนชีไล่เขมือบพวกเด็กๆอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่นาโอโตะและเด็กๆกำลังแย่ ทาราคุเนะก็มาถึงและพุ่งเข้าใส่สองไคจูแล้ว ไคจูทั้งสองช่วยกันรุมประชาทัณฑ์ทาราคุเนะมันกะจะฉีกทาราคุเนะให้ขาดสองท่อน แต่ทาราคุเนะก็ยิงใหญ่แล้วปล่อยไอพ่นโจมตีนีโร่กับแบลนชี การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและเละเทะมาก ทาราคุเนะยิงใหญ่ปักลูกกระตาแบนชี จากนั้นก็กระชากตึกให้ถล่มลงมาทับสองไคจู ตามด้วยยิงบีมโจมตีซ้ำจนนีโร่สู่ขิตไปเป็นที่เรียบร้อย พวกนาโอโตะอาศัยจังหวะนี้พาเด็กๆเพ่นไปจากที่นี่ เมื่อแบลนชีเห็นนีโร่เพื่อนรักของมันตุยแล้วมันจึงโกรธมาก แบลนชี่ถ่ายโอนพลังงานส่วนหนึ่งให้นีโร่ จากนั้นสองไคจูก็ทำการฟิวชั่น นีโร่ฟื้นคืนชีพ สองไคจูรวมร่างจนกลายเป็นไคจูที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า ทางด้านทาราคุเนะในขณะกำลังหาทางออกไปจากฐานทัพ ก็ดันไปเจอกับฮิคารุ นีนะจึงอาสาออกไปสู้ ชุดเกราะสีฟ้าเพิ่มพลังให้นีนะ มันทำให้เธอแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า นีนะเข้าปะทะกับฮิคารุอย่างไม่ยอมแพ้ แถมครั้งนี้ยังต้องสู้ตัวต่อตัวด้วย ทั้งสองฝ่ายต่างงัดพลังทั้งหมดที่มีออกมาสู้ นีนะทำการแยกร่างกระหน่ำโจมตีอย่างบ้าคลั่ง แล้วปิดฉากโดยพลังคลื่นเต่าสถานฟ้าโจมตีฮิคารุจนหมดสภาพ แต่มันยังไม่จบแค่นี้ เพราะเจ้านีโรแบลนชีที่รวมร่างกันเมื่อตะกี้ก็โผล่มาด้วยทาราคุเนะยิงบีมโจมตีถล่มนิโรแบลนชีแต่ก็ไม่ขนาผิวมันเลยสักนิด ทาราคุเนะยิงหัวรบถล่มซ้ำแต่ไคจูหลบได้แล้วกระโดดเกาะทาราคุเนะทั้งสองฝ่ายกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างบ้าคลั่ง ทาราคุเนะกระหน่ำสาดหัวรบโจมตีนิโรแบลนชียิงถล่มอย่างต่อเนื่อง เจ้าไคจูกระโดดเกาะทาราคุเนะอีกรอบ มันกะจะใช้ลูกกระตาระเบิดโจมตี แต่ทาราคุเนะก็ดีดมันทิ้ง จากนั้นก็ปล่อยไอพ่นพุ่งกระแทกอัดนิโรแบลนชีเข้ากับแกนพลังงานจนระเบิดแหลกเป็นชิ้นๆ พวกนาโอโตะพาทุกคนหนีออกมาจากฐานทัพ โดยฐานทัพก็ถล่มลงมาแล้ว มีบางอย่างกำลังทะลวงออกมาจากฐานทัพ มันคือเทียแมชไคจูที่กำเนิดจากความเคียดแค้นของเหล่าเด็กๆที่ถูกจับไป และยิ่งไปกว่านั้นคุราเงะก็กลายเป็นไคจูยักษ์กับเขาด้วย เจ้าเทียแมชมันมีหลายร่าง มีทั้งร่างที่เป็นหนอนยักษ์ยัวเยีย ร่างสองที่มีแขนงอก และมีปากขนาดใหญ่ยักษ์ที่เต็มไปด้วยคมเขี้ยว แล้วก็ร่างสามที่มีปีกสามารถบินได้ ส่วนทางด้านคุราเงะก็ไม่น้อยหน้า มีร่างหนึ่งที่เป็นร่างผอมแห้ง และร่างสองที่เป็นร่างมัดกล้าม แล้วก็ร่างสามที่มีหัวเป็นจรวดไอพ่นขนาดยักษ์ ทั้งสองฝ่ายต่างก็เป็นไคจูที่โคตรโหดกันทั้งคู่ จะต้องเป็นฉากการต่อสู้ที่มันโคตรๆน่าเสียดายมากที่หนังเรื่องนี้หายเงียบ และไม่มีกำหนดว่าจะถ่ายทำต่อเลยด้วย ฉากการปะทะของสองไคจูยักษ์ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ ผมเองก็จะติดตามข่าวเรื่อยๆ หากมีความคืบหน้า ผมจะรีบมาทำคลิปให้ชาวแมวบังได้รับชมกันแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Jellyfish Eye Part สอง เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆ ก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย